หลังจากติดตั้งและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน II เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะสาธิตวิธีการเชื่อมต่อกล้องวงจรปิดชนิดที่ใช้ซิมนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อซิมมาใหม่นะครับท่านจะต้องนำซิมไปเปิดเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อเปิดใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผม ทีนี้แพ็กเกจก็อยู่ที่งบประมาณของท่านนะครับอาจจะเลือกเรื่องของระยะเวลาการใช้งานหรือความแรงนะครับ ส่วนใครที่ลงทะเบียนไว้อยู่แล้วก็นำมาใช้ได้เลยนะครับผมก็ใช้ได้กับซิมทุกค่ายนะครับ จะใช้เป็นแบบไมโครซิมนะครับ ซึ่งวิธีการแกะซิมเนี่ย เราก็จะแกะแค่เฉพาะส่วนนี้นะครับ ไม่ต้องไปแกะด้านในนะครับ แกะเฉพาะส่วนด้านนอกพอนะครับ เบาๆนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันพอดีกับถาดใส่ของกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะครับ เราก็แกะแค่นี้พอนะครับ วิธีการใส่ซิมนะครับ ช่องซิมเนี่ยจะอยู่ตรงด้านล่างนะครับ ส่วนช่องบนเนี่ยจะเป็นช่องของ Memory Card นะครับผม วิธีการใส่ซิมที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเราเอาด้านชิปเนี่ยนะครับ หงายมาอย่างนี้นะครับ ด้านชิปโผล่ไปด้านบนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเสียบลงไปนะครับ เอานิ้วค่อยๆกดลงไปให้ได้เสียงดังคลิกนะครับ นะฮะโอเคครับ ตัวนี้ล็อกซิมแล้วนะครับ แล้วก็ช่องนี้เราก็จะใส่ Memory Card นะครับ เสียบลงไปนะครับ กด นะฮะหลังจากนั้นก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะเสียบไฟแล้วรอสักครู่นะครับ ตอนนี้กล้องกำลังเซตตัวอยู่นะครับ รอจนกว่ากล้องจะ หยุดนิ่งนะครับ โอเคครับ กล้องหยุดนิ่งแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์ในการเชื่อมต่อนะครับ ผมจะทำการรีเซ็ตกล้องก่อนนะครับ1ครั้งนะครับ โดยการ กดไปที่ปุ่มด้านใต้นะครับ จะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะเราจะใช้ลวดหรือคลิปหนีบกระดาษก็ได้นะครับ คลำหาจุดให้เจอนะครับ แล้วกดค้างลงไปนะครับจนกว่าจะมีเสียงร้อง โอเคครับ เสร็จแล้วก็รอสักครู่ครับ รอจนกว่าสัญญาณไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับ ครับ หลังจากสัญญาณไฟขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องก่อนก็คือ Wi-Fi ของซิมนะครับ ซิมที่อยู่ในกล้องนะครับ คลิกไปที่การตั้งค่านะครับผมในมือถือนะฮะ แล้วก็ไปที่ Wi-Fi นะครับ เนี่ยฮะ จะสังเกต Account นี้นะครับผม มันจะขึ้นว่า MIFI 5676516 นะครับ ซึ่งกล้องแต่ละตัวเนี่ย รหัสจะไม่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าให้สังเกตคำว่า MIFI ด้านหน้าไว้ก่อนนะครับ เมื่อเจอแล้วเรากดเชื่อมต่อเข้าไปเลยครับ password ตรงนี้สำคัญครับ ให้ใส่ 1234567890 ครับ นะฮะ ใส่ครบแล้วกดเชื่อมต่อได้เลยครับ อันนี้มันเป็น password ของตัวเครื่องนะครับผม โอเคครับ เราเชื่อมต่อกับ สัญญาณ Wi-Fi ตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา เชื่อมต่อกับกล้องในแอปเลยในแอปได้เลยนะครับผม ไปที่แอป II ครับ กดคลิกตัวบวกครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ เนี่ยฮะ ตรงนี้มาที่เชื่อมต่อสายนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ กดขั้นตอนต่อไป แล้วก็กดเพิ่มตัวบวกตรงนี้นะครับ ฮะตรงนี้นำเข้ารหัสอุปกรณ์กล้องนะครับคือ password ก็คือ123456นะครับ นะฮะ123456ครับผม เมื่อใส่เสร็จแล้วกดขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ตั้งชื่อห้องครับตั้งชื่อกล้องครับผม แล้วกดตกลง ปิดท่า RTSP ครับ เรียบร้อยครับ เชื่อมต่อกับกล้องได้แล้วนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ไปใช้ Wi-Fi ปกติ หรือว่าใช้เน็ตในมือถือก็ได้นะครับ ในการเชื่อมต่อแล้วเข้ามาดูนะครับ โอเคครับ ภาพมาแล้วนะครับ นะครับ ง่ายมากเลย